กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับสินเชื่อออมสิน ห้าหมื่น บาท เพียงแค่เป็นสมาชิกธนาคารออมสิน และมีบัญชีเงินฝากของทางธนาคารออมสิน ก็สามารถกู้ยืมได้ ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับสินเชื่อเงินให้กู้ยืมดีๆ จากทางธนาคารออมสิน มาแนะนำกัน ใครที่กำลังต้องการเงินด่วนหรือกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน ต้องการที่จะหาเงิน มาทางนี้ทางธนาคารออมสินให้กู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อนสบายสบายเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ทางด้านธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อตัวนี้มาเพื่อช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการใช้เงิน ธนาคารออมสินได้เปิดสินเชื่อให้กู้ยืม ห้าหมื่น บาท ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท สินเชื่อเงินให้กู้ยืมฉุกเฉินธนาคารออมสินนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ให้ยืมเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ผ่อนได้ สาม ปี รายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยสำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อเงินให้กู้ยืมออมสิน ห้าหมื่น บาทนี้ หนึ่ง ต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย สอง ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ แต่มีรายได้ลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สี่ มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนที่สามารถติดต่อได้ ห้า เป็นผู้ที่ฝากเงินในประเภทเพื่อเรียกของทางธนาคารออมสิน สำหรับเงื่อนไขของผู้ขอสินเชื่อเงินให้กู้ยืมออมสิน ห้าหมื่น บาทนี้ หนึ่ง ทางด้านธนาคารออมสินปล่อยให้กู้สินเชื่อตามความจำเป็น รวมทั้งความสามารถในการชำระเงินคืนไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อราย สามารถยืมได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท หรือ ห้าหมื่น บาท สอง คิดอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้น สาม ต้องมีหลักประกัน เช่นบุคคลค้ำประกัน หนึ่งถึงสอง คน หรือหลักประกันอื่นๆ ตามที่ทางธนาคารออมสินได้กำหนดให้ สี่ ผ่อนได้ไม่เกิน สาม ปี ห้า แบ่งผ่อนชำระเป็น สามสิบหก งวดได้ โดยหักเงินจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้ หก ส่วนระยะเวลาในการอนุมัติเงินกู้และทำสัญญา สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ